แพทริเซียตอบแล้วหลังไปคอมเมนต์ไฮโซพกสำหรับที่ผ่านมานั้นไฮโซพกพบว่าก่อนหน้านี้ได้มีการโพสต์รูปหลังไปร่วมงานแต่งแพทริเซีย โน้ตวิเศษ และทางด้านแพทริเซีย คอมเมนต์สอนนัยยะไฮโซพกเลิกอ้ำพัชราภา เอาไว้ว่าขอบคุณมากนะคะ หวังว่าคุณจะหายดีแล้ว และทางด้านไฮโซพกก็เข้ามาตอบกลับว่า ยากจ้า ฮ่าฮ่าฮ่าล่าสุดแพทริเซียได้ชี้แจงว่าโน้ตสามีไปคอมเมนต์ก่อนตนจริงๆ ตนจึงไปแซวเพิ่มจริงๆ ความหมายว่าอย่างที่คิด ไม่ใช่คนตีความว่าตนตั้งใจสื่อว่าดีขึ้นจากปาร์ตี้งานแต่งหรือยัง ตกใจมากแต่เข้าใจได้เพราะดันไปดูรูปล่าสุดแล้วกำลังมีประเด็นพอดี ยันไม่ได้เกี่ยวเรื่องส่วนตัวของอีกฝ่ายแค่แซวว่า ฟื้นตัวจากงานแต่งของตนและสามีหรือยัง และไม่รู้เรื่องของอ้ำและไฮโซพกแต่อย่างใดค่ะ